อ่ามาครับนักศึกษาทุกคนครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อสุดท้ายและของสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับเส้นสนามไฟฟ้า เฮ้ย เส้นสนามไฟฟ้ามันคืออะไร นี่ครับ ทุกคนจะเจอในแบบทดสอบก่อนเรียนใช่ไหมรูปนี้คำถามของอาจารย์คือนะครับ บริเวณไหนที่มีความเข้มของเส้นสนามไฟฟ้าเยอะที่สุด ลักษณะเส้นสนามไฟฟ้าก็คือไอ้เส้นสีส้มๆที่พุ่งออกจากประจุนี่แหละครับ เราเรียกว่าเส้นสนามไฟฟ้าเนาะ ทีนี้คำถามเป็นการเฉลยไปในตัวเลยนะครับ กับแบบทดสอบก่อนเรียน ใครตอบถูกบ้างนะครับ ไหนใครตอบว่าบริเวณ A ความเข้มเยอะสุดยกมือ อ่ายกยกยกอ่ะ B มี B ไหมอ่ะมี B แล้ว C ล่ะมีไหมโอ้โห มี C ครบทุกคำตอบนะครับ อ่ามาเฉลย วิธีการดูนะครับ ทุกคนจำสมการ E เท่ากับ เค อี Q ส่วนด้วย R ยกกำลังสองได้เนาะ สมการของสนามไฟฟ้า สังเกตว่า E กับ R ภาษาบ้านอาจารย์เรียกว่า inverse ภาษาอีสานมันผกผันกันนะครับ มันแปรผกผันกัน หรือจะเขียนเป็นอย่างนี้ ศัพท์ทางคณิตศาสตร์ หนึ่ง ส่วน r ยกกำลังสอง ความหมายคืออะไร ถ้าระยะนะครับ ระยะ r เนี่ย ระยะ r มันมีค่าเยอะ อาร์ เอ เนี่ย กับ อาร์ บี เนี่ย ถ้า R มันเยอะ E ก็จะน้อย พอตอบได้ยังทีนี้ เฉลยก็คือบริเวณ A นะครับ จะมีความเข้มของสนามของเส้นสนามไฟฟ้า หรือสนามไฟฟ้าที่เยอะที่สุด โอเคไหม นี่คือบริเวณ A เพราะอะไร เพราะมันอยู่ใกล้ประจุ ยิ่งใกล้ ยิ่งเข้ม ยิ่งเยอะ คิดง่ายๆ ใจความสำคัญของเรื่องนี้มีแค่นี้ครับ ใจความของมัน แล้วจุด C คืออะไรครับ สังเกตดูว่าจุด C เนี่ยไม่มีเส้นสนามไฟฟ้าตัดผ่านเลยถูกไหมครับ เราเรียกจุด C นี้ว่าจุดสะเทิน เราเรียกว่าจุดสะเทินนะครับ ทุกคน จุดสะเทินในความหมายก็คือจุดที่ไม่มีสนามไฟฟ้าเลย คือทุกอย่างมันหักล้างกันหมด โอเคไหมเฮ้ยแล้วมันเกิดขึ้นยังไงอ่ะยกตัวอย่าง จุดสะเทินถ้าสมมุติกรณีที่ประจุชนิดเดียวกัน ขนาดเท่ากัน จุดสะเทินจะอยู่ตรงกลางพอดี คือสนามไฟฟ้า อี หนึ่ง กับ อี สอง มันลบกันหายหมดเลย ที่ตรงกลางนี่คือจุดสะเทิน แล้วกรณีที่ประจุขนาดต่างกันล่ะ จุดสะเทินจะอยู่ประมาณไหน มันก็จะอยู่เอียงเอียงมาทางประจุก้อนที่เล็กครับ กรณีสุดท้าย ถ้าต่างชนิดกันรวมถึงมันมีก้อนที่เล็กด้วย จุดสะเทินจะอยู่ตรงไหนครับ มันจะอยู่ไปทางด้านขวาหรือด้านนอกของก้อนที่เล็ก อ่า นี่ก็คือใจความสำคัญนะครับ ของตัวจุดสะเทินเนาะ ทีนี้ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ที่เราเอาความรู้เกี่ยวกับ จุดสะเทิน หรือ สนามไฟฟ้าเนี่ยมาใช้เราเอามาใช้ยังไงมาหายังไงนะครับ ในตัวอย่างสุดท้ายของเรานะครับ เปิดไปที่เอกสารการสอนเนาะเราดูในรูป ในรูปนี้นะครับ เขาต้องการให้คุณหาระยะ D ระยะ D ก็คืออะไร มันก็คือระยะ อาร์ หนึ่ง นั่นแหละ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คุณจะหายังไง ในเมื่อโจทย์เขาบอกมาเลยนะครับว่า จุด P เนี่ยโจทย์บอกมานะ จุด P มีค่าเท่ากับศูนย์ มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า อี หนึ่ง กับ อี สอง มีค่าเท่าอะไรครับ มันเท่ากัน วิธีการหาง่ายๆ คุณหาขนาด อี หนึ่ง กับ อี สอง แล้วเอามาเท่ากันเลย แบบนี้ อะไรเหมือนกัน K ใช่ไหม ตัดทิ้ง C ตัดทิ้ง ลบหกตัดทิ้ง เหลืออะไร เหลือแค่นี้ครับ ตัวเลข เขาต้องการให้แค่หาตัว D เนี่ยว่ามันหายังไงเฉยๆ คูณกระจายครับ คูณกระจาย ฟึบฟึบฟึบได้เทอมนี้ สุดท้าย ผลต่างกำลังสองคณิตศาสตร์สมัยป หก ที่พวกเราเรียนมา หน้ากำลังสองครับ หน้ากำลังสองอันนี้คือตัวหน้า อันนี้คือตัว หลัง อ่ะ ทบทวนคณิตศาสตร์ป หก ให้ หน้ากำลังสอง สาม ยกกำลังสองได้เก้า หน้ากำลังสอง บวกกับหลังยกกำลังสอง หลังยกกำลังสองก็เลยได้เป็น d ยกกำลังสอง บวกกับอะไร สอง หน้าหลัง สอง คูณกับสามเป็นหก แล้วคูณกับ d ก็เลยได้เป็นลบหก d ทบทวนนะครับ ผลต่างกำลังสองเนาะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง แต่อย่าลืมไอ้เครื่องหมายลบ มันก็เลยเป็นลบเฉยๆนะครับ สุดท้าย นักศึกษาย้ายข้าง ตามความถนัดของเรา เราเก่งอยู่แล้ว ย้ายข้างแทนค่า จากที่อาจารย์ดูจากฟิสิกส์หนึ่งมานะครับ สุดท้ายย้ายข้างให้มันอยู่ในรูปที่ง่ายที่สุด จนกลายออกมาเป็นรูปนี้ ทำไงต่อคณิตศาสตร์อีกแล้ว บอกแล้วฟิสิกส์มันง่ายครับ แต่สิ่งที่ทำให้ฟิสิกส์มันดูมีอะไรมากขึ้นก็คือคณิตศาสตร์ คุณแยกให้อยู่ในเทอมของวงเล็บ ผลต่างกำลังสองเหมือนเดิมอีกครั้ง จากเทอมอย่างนี้แยกให้เป็นวงเล็บอย่างนี้คิดยังไงวิธีการคิดของอาจารย์เนาะ ให้ดูเขียนวงเล็บไว้เลยสองวงเล็บอย่างนี้ว่างๆเขียนวงเล็บไว้ คิดตัวหน้าก่อน ตัวหน้าคือ d กำลังสองใช่ไหมเขียน d กำลังสองไป ตัวข้างหลัง อะไรคูณกันแล้วถึงได้สิบสอง มันก็คือสองกับหกและ แล้วเครื่องหมายเราจะทำยังไง คำว่าใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้คือไหนสองคูณกับ d เป็น สอง ดี ไกลคูณไกลก็คือ หกคูณกับ d เป็น หก ดี ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรมันถึงจะเหลือลบแปด มันก็เลยต้องเป็นลบสองกับลบหก ลองไปหาทริควิธีการคิดของแต่ละคนดูนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ครับทุกคนครับ d ของเราก็เลยมีค่าเป็นสองหรือหก มันจะมีอยู่สองคำตอบ ได้แล้วคำตอบ อันนี้คือตัวอย่างสุดท้ายเนาะอ่ะจบแล้วสำหรับในวันนี้นะครับใครมีคำถามสงสัยอะไรสอบถามอาจารย์ได้แล้วอย่าลืมหลังเรียนเสร็จนะครับอาจารย์จะส่งลิงก์ วิดีโอสอนย้อนหลังให้พวกเราเนาะให้ไปดูใน YouTube เหมือนเดิมทุกบทเรียนนะครับ อ่ะสุดท้ายอาจารย์สั่งการบ้านเพื่อทดสอบ นะครับการบ้านของเรามีอยู่สามข้อเนาะ ข้อแรกครับการบ้าน ข้อแรกข้อแรก เอาเป็นเรื่องแรงทางไฟฟ้าแล้วกัน ข้อที่หนึ่ง การบ้านข้อที่หนึ่ง ถ้าสมมุติอาจารย์ปรับระยะล่ะ ให้ระยะ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง เนี่ยมันห่างกันแค่ ปรับระยะ ของ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ครับ จากหนึ่งใช่ไหมจากหนึ่งเมตร เนี่ยในรูปให้เหลือเป็น ศูนย์จุดแปด เมตร คุณลองหาดูซิว่าแรงไฟฟ้าลัพธ์ที่กระทำกับประจุ คิว สาม จะมีค่าเป็นยังไงมันจะมากขึ้นไหมมันจะน้อยขึ้นไหมถ้าเทียบกับตัวอย่างนี้ อ่าลองไปทบทวนดูนะครับลองทบทวนดูอ่าเดี๋ยวอาจารย์แคป หน้านี้แล้วก็ส่งให้ในกลุ่มไลน์อีกทีนะครับ กันลืมเนาะอ่าข้อที่สอง ตัวอย่างข้อที่สองจะเป็นเรื่องสนามไฟฟ้านะครับเช่นเดียวกัน การบ้าน ข้อที่สอง ถ้าอาจารย์ปรับระยะล่ะครับ จากเดิม R มีค่าเท่ากับสามสิบเซน ถ้าอาจารย์ปรับใหม่ เป็น ยี่สิบ เซน เราคิดว่าสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณจุด P เนี่ยจะมีค่าเป็นยังไง มันมากขึ้นไหม มันจะเข้มขึ้นไหม หรือมันจะน้อยลง ลองไปหามานะครับ ทบทวน อ่ะ แคป ส่งให้ภายหลังนะครับ ทีนี้สุดท้ายครับ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายทุกคนมาดูที่ แบบฝึกหัดของบทที่หนึ่งนะครับ นี่ ข้อที่หนึ่ง อันนี้คือกลางบ้านข้อที่สาม กลางบ้านข้อนี้ครับ หาระยะ x อย่าลืมนะครับว่าโจทย์เขาบอกอะไรมา อาจารย์ใบ้ให้ โจทย์เขาบอกว่าแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ คิว สาม มีค่าเท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่าอะไร คุณหา เอฟ สาม กับ F อะไรบ้างที่แรงในนี้มันมีก็คือ เอฟ หนึ่งสาม บวกกับ เอฟ สองสาม มีค่าเท่ากับศูนย์ คุณดูสมการนี้ดีๆนะครับ แล้วก็หาออกมาคล้ายๆกับตัวอย่าง จุดสะเทินที่อาจารย์ยกให้ดูตัวล่าสุดเนาะ หาเหมือนกันว่า x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลองดูซิมันจะเหมือนในเฉลยที่อาจารย์ให้มาไหม โอเคนะครับ อ่า ทีนี้ มีใครสงสัยตรงไหนไหม อ่ะ มีใครสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับ คลิปย้อนหลังของเราเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์คลิปย้อนหลังแล้วก็สไลด์ย้อนหลังให้ดูใน กลุ่มไลน์นะครับ คลิปของเราก็อยู่ใน YouTube เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปดูได้ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็จบเท่านี้นะครับ วันนี้ โอเค ขอบคุณมากครับทุกคน